อ๋อนี่ก็เป็นขยะนั่นแหละคุณโยม ปริศนาธรรมยามบ่ายฝากกดติดตามช่องใหม่ด้วยเด้อคุณโยมเจริญพร ช่องใหม่ Channel Q&V vean YouTube นั่นแหละคุณโยมก็เป็นปริศนาธรรมสั้นๆเนาะ เจตนาเราก็ทำเพื่อเป็นธรรมะนี่แหละ แล้วมันเน่าเนี่ย เอามกเลย ฮะ เน่า อ๋อเจริญพรอันนี้ก็ ตามหลักพระธรรมวินัยอ่ะพระภิกษุภาคของเขียวก็เป็นอาบัติปาจิตตีนั่นแหละคุณโยม เนาะ อาบัติปาจิตตีอาบัติเบา ก็ถ้า เราทำงานแล้วก็ไปปรงอาบัติ อาบัติก็คือบาปตัวบาปนั่นแหละคุณโยมถ้าเราไม่ปรงอาบัติเลยมันก็จะเป็นบาป สำหรับอาบัติหนักก็มีปาราชิกสี่ หนึ่งฆ่ามนุษย์ สอง ลักของเขาก็ถือว่าขาดจากความเป็นพระคุณโยม